เหรียญฟ้าสมุนไพรไทยจีนค่ะ วันนี้ได้มีผู้มีเกียรติมาเยี่ยมชมสตูดิโอเหรียญฟ้าสมุนไพรไทยจีนกับกิฟกด Channel มาชมน้ำสมุนไพรก้านตอง First Me People Face สวัสดีค่ะ อาจารย์หนุ่มยิ่งยืนค่ะ
สวัสดีครับคุณเหรียญฟ้าครับ
ค่ะ วันนี้ดีใจมากๆค่ะ ที่อาจารย์ได้มาถึงที่นี่ และชื่นชมสรรพคุณของ First Me People Face อาจารย์คะ จะมีอะไรบอกกล่าวกับลูกศิษย์ของอาจารย์บ้างคะ
คือที่มาก็เห็นว่าเป็นสมุนไพรไทยคือ
ค่ะ
ผักก้านตอง
ค่ะ
ที่เป็นได้ยินข่าวกิตติศัพท์ว่า
ค่ะ
สมุนไพรตัวนี้ที่มาสกัดเป็นสมุนไพรแล้วดื่มแล้วเนี่ยทำให้รู้สึก
ค่ะ
อ่า ชำระล้างโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ปวดเนื้อปวดตัวปวดแข้งปวดขาอะไรเนี่ยนอนหลับสบายนะมันจะเป็นมะขามป้อมสมุนไพรนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็โดยโดยหัวใจหลักก็คืออ่าผักก้านตองนะครับดื่มและทานเพื่อสุขภาพโดยส่วนมากน่าจะทานจะดื่มก่อนอาหารหรือหลังอาหารครับ
ค่ะ เอ่อก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอน
ก่อนนอน สิบห้าซีซี แล้วตามด้วยน้ำอุ่นหนึ่งแก้วค่ะ
โดยปกติวันหนึ่งเช้าเที่ยงเย็นควรจะดื่มประมาณเท่าไหร่ครับ
มื้อเดียวพอค่ะ ก่อนนอนค่ะ
อ๋อเฉพาะก่อนนอน
ค่ะ
อ๋อนี่อาจารย์เริ่มทานดื่มเช้าเย็นเลย
ค่ะ ค่ะ รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาจะมีความรู้สึกว่า
ทำให้
กระปรี้กระเปร่า
ถ้าจะให้ดีก่อนอาหารหลังอาหารก่อนครับ
แข็งแรง เอ่อ ถ้าก่อนนอนนี้จะก็คือหลังอาหารละค่ะ
เอาเป็นว่าหลังอาหารดีที่สุดนะช่วยย่อยอาหารด้วย
ค่ะค่ะดี ใช่ใช่ค่ะ
อื ม ดีมากๆนะครับใครใครใครไม่เคยลองลอง
ค่ะ เหรียญ เหรียญฟ้าอยากจะบอกกล่าว อ่า ลูกศิษย์ของอาจารย์หนุ่มนะคะ ที่ทุกๆคนมีสุข มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ต้องการให้สุขภาพที่แข็งแรง ขอเชิญชวนนะคะ ให้มา ให้อาจารย์มาบอกอาจารย์หนุ่มนะคะ แล้วอาจารย์หนุ่มก็จะพามาที่นี่ สตูดิโอ และไปพบกับเหรียญฟ้านะคะ และเหรียญฟ้าจะ เอ่อ ให้ข้อมูลต่างๆ ให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ครับคุณเหรียญฟ้าครับก็
ค่ะ
มั่นใจว่า น้ำดื่มสมุนไพรก้านตองนะฮะ ที่ว่าไอเฟิร์สมีพีเพิร์เพสนะฮะ
ค่ะ First Me People Face ค่ะ
เป็นสกัดจากสมุนไพรจริงๆดีต่อสุขภาพจริงๆทานหลังอาหารก่อนนอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นมาแล้วสดชื่นไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ค่ะ
ได้เห็นผลประมาณเดือนเดียวรู้ผลเลยครับอย่างช้านะครับแต่จริงๆเห็นผลภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับทดลองทานดูนะครับดื่มดู
ขอเชิญลูกศิษย์ของอาจารย์นะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันให้สุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าจะมีปัญหาสุขภาพในกรณีใดๆก็ตาม First Me People Face ขวดนี้ล่ะค่ะ ช่วยทุกๆคนให้แข็งแรงจริงๆค่ะ ขอขอบคุณค่ะ